ไปปะ
ปะไปเที่ยวกัน
ไปปะ
ปะพาไปมู
In Japan
In Japan นี่นะคะเรามาชมทุ่งดอกลาเวนเดอร์ สวยมาก หอมแบบหอมไม่ไหวเลยอะทุกคน ดีมาก สวยสวยเป็นลม สวยตะโกน เดี๋ยวเก็บบรรยากาศสวยๆมาฝากนะคะ นี่นะคะทุกคนเรามาที่หมู่บ้านไซโกะอายาชิโนะซาโตะนี
อิยาชิโนซาโตะ
่ จะเป็นเหมือน ชิราคาวาโกะเลย ก็จะเป็นบ้านแบบโบราณสมัยเอโดะ แต่ว่าแต่ละแบบเขาก็จะมีแบบแตกต่างกันออกไป ที่นี่เขาจะมีทั้งหมด 20 หลัง นี่นะคะ อยู่ตรงบริเวณทางเข้า วันนี้ฝนตกปรอยๆ แต่ว่าอากาศเย็นๆ ไม่หนาว ก็ถือว่าชิลๆ มีหมอก เดี๋ยวเราจะถ่ายภาพบรรยากาศของหมู่บ้านให้ดูนะคะ
เนี่ยมันจะทำให้ อย่างสมมติอากาศร้อนๆใช่ไหมเสียงกระดิ่งเนี่ยมันก็จะดิ้ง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 ผ่อนคลายถูกต้องค่ะเขาก็จะมานั่งชานบ้านตรงเนี้ย
ผ่อนคลาย
อ๋อ
แล้วก็จิบชา ใช่
นั่งฟังเสียงกระดิ่ง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ หน้าร้อนนะ
แต่ feel แบบนี้นี่คนละเรื่องกับในเมืองนะ
ส่วน ค่ะแล้วก็ไอ้ที่ห้อยๆอ่ะเห็นไหมคะ
อืม อ่า
ครับ
ห้อยๆเนี่ยก็คือว่าทุกๆปีเดือนกรกฎาคมวันที่7นะคะเขาก็จะมีกระดาษเนี่ยเด็กๆเนี่ยเขาจะเขียนขอพรให้กับนางฟ้า
อ๋อ
ขอนู่นขอนี่อย่างลูกพี่องุ่นเนี่ยปีที่แล้วเขาจะขอ หนูขอให้โควิดหายไวๆนะ
อืม
อย่างปีก่อนๆเนี่ย ปีนี้ขอให้ซานตาคลอสเอาของขวัญใหญ่ๆมาให้หนูนะอะไรเงี้ยค่ะ
อืม เป็นเทศกาล
เทศกาลใช่ค่ะเทศกาล
เดือนเดือนกรกฎาเหรอคะ
เดือน วันที่7
อ๋อ7 กรกฎา
นะ ใช่ค่ะ
ต้องเดินขึ้นไป แต่ว่าความศรัทธาของเราอยู่แค่ตรงนี้ก็ถึงท่าน <laughs> นี่เป็นเสาโทเรอิ
โทริ
ให้ feel แบบว่า ขนลุกอยู่นะ ค่ะทุกคนแล้วตอนนี้นะคะเราก็เดินมาจากโตเกียวไดเวอร์ซิตี้นะคะตรงหน้ากันดั้มตรงที่ทัวร์เขาจอดให้เราลงเนาะแล้วเราก็เดินสะพานค่ะยาวตรงมาเลยเราก็จะมาเจอกับนี่เลยเทพีเสรีภาพแห่งโอไดบะนะคะแล้วก็ข้างหลังจะเป็นสะพานสายรุ้งค่ะ Rainbow Bridge ตรงนี้นะคะจะเป็นแลนด์มาร์คสำคัญที่ถ่ายรูปสวย คือใครที่มาโตเกียวที่นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คค่ะ ที่น่ามาเดินถ่ายรูปเล่นอากาศชิลมาก แล้วก็มองเห็นเป็นแบบ ทะเลแม่น้ำตรงนี้สวยมาก มีจุดนั่งเล่นนั่งชมวิวด้วยนะคะ แล้วคนญี่ปุ่นเขาก็มาถ่ายรูปกับเทพีเสรีภาพ แล้วก็ถ่ายรูปกับสะพาน Rainbow Bridge ด้วย
ลอง
นี่นะคะ แล้วก็ ด้านล่างจะเป็นเหมือนสวนสาธารณะ ที่มาแบบเดินเล่นกัน
ถ้าใครไม่ชอบเข้าไปใน
ถ้าใครที่แบบเบื่อห้างแล้ว เบื่อแบบซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ต แบรนด์ต่างๆ ก็สามารถเดินมาถ่ายรูปตรงนี้ได้ เนี่ยค่ะ ก็จะเห็นเรือจอดอยู่ เยอะมาก แล้วก็ สะพานค่ะ
ทางไกด์นะคะเขาก็จะให้เราเนี่ยเดินท่องเที่ยวเดินช้อปปิ้งเดินถ่ายรูปนะคะ แล้วก็นัดเวลากันเพื่อกลับไปเช็คอินที่โรงแรมเอเชียอยู่ที่นาริตะค่ะ ซึ่งเรานะคะก็หอบท้องไปกินแถวสถานีนาริตะ เพื่อไปเจอกับเนื้อสวรรค์นั่นเอง และร้านอาหารทานอิสระสำหรับวันที่ 2 นี้นะคะ เป็นร้านเนื้อย่างค่ะ เขาบอกว่าเด็ดมากจัดจ้านมากในย่านนี้ทุกคน คือลายเนื้อคือแบบไม่ไหวดีไม่ไหว ทุกคนไปดูกันนะคะว่าจะเป็นขนาดไหน จะบอกเลยว่าคนแถวเนี้ยร่ำร้องอยากจะไปอีกรอบแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
รสชาติเนื้อเป็นยังไงบ้างอะ
นุ่ม นุ่มจัด
นุ่ม
สวัสดีครับ วันนี้เรามาเที่ยวอะไรนะ
วัดนาริตะ เซนโซจิ
วัดนี้นะครับมีอายุประมาณ
1,000
1,200 กว่าปีแล้ว เป็นวัดเก่าแก่มากเลย
วัดนาริตะซันชินโชจินะคะ เป็นวัดในพระพุทธศาสนาค่ะ ที่ตั้งอยู่ในเมืองนาริตะนะคะ อยู่ที่จังหวัดชิบะค่ะ และที่วัดแห่งนี้นะคะ จะมีรูปเคารพขององค์ฟุโดเมียวโอ ที่มีชื่อเรียกขานกันมาตั้งแต่สมัยโบราณนะคะ ว่านาริตะฟุโด ประดิษฐานเป็นองค์พระประธานของที่วัดแห่งนี้ค่ะ
ล้างมือซ้ายนะคะ
วาย เอากระบวยเข้ามาด้วย
แล้วก็ล้างมือขวาค่ะ ตามหลักแล้วถ้าไม่มีโควิดนะคะ เขาก็จะเอากระบวยเนี่ยบ้วนปากแล้วก็ถมลงนี้นะคะแต่นี่คือโควิดเราไม่นะค่ะมันเป็นวิกฤตใช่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 
อืม
เพลินเลยให้พี่องุ่นเล่าเรื่องประวัติศาสตร์
เนี่ยเขา เนี่ยค่ะเห็นไหม เห็นเงินไหม เรามีเหรียญไหม
อืม
ถ้าเราโยนบนหินได้นะ
อ่ามี
แสดงว่าลัคกี้
อ่า
ลองไหม
มีสักกี่เหรียญอะ โยนจนกว่าจะขึ้นอะ
อธิษฐานก่อนนะ
ครับ
โอ้จะสวยมากเลย อธิษฐานก่อน อธิษฐานเอาเด้อ
เกือบเกือบเกือบ
หมดกระเป๋าอะ
นี่นะครับเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของวัดนาริตะเนาะอายุ 1,200 ปี เขาว่ากันว่านะครับถ้าโยนเหรียญ
ก็โยนได้ในนี้มีเต่านะคะ
ให้ไปเกาะอยู่
นี่
ถ้าโยนบนหินโยนบนหินได้
ตรง เกาะกลางนี้ได้เนี่ยแสดงว่าโชคดี
เหรียญ
นะครับ
อะไรก็ได้เหรียญญี่ปุ่นเหรียญไทยเหรียญบาทได้หมด
มาดูกันนะคะว่า หมดมือนี้จะเราจะได้ไหม
กี่เหรียญ
ใช่มีเต่าใช่เต่าตอนนี้เป็นเต่า ในวัดเขาก็จะมีน้ำมียา
<laughs> ยากอยู่นะ
อันนี้จะเป็นอนุสรณ์ดาบนะคะ แล้วก็คนที่ไปรบแล้วเสียชีวิตเขาก็จะเป็นอนุสรณ์สถานตรงนี้
มีเจดีย์3ชั้นนะคะ
สถาปัตยกรรมญี่ปุ่นคล้ายๆจีนเหมือนกันเนาะ
คล้ายๆค่ะเพราะว่า วัฒนธรรมมาจากจีนก่อนแล้วค่อยเข้ามาญี่ปุ่นศาสนานะ หยิบมาจิ้มมือ
ค่ะ
แล้วก็จ่อที่หัว
อืม
อธิษฐานนะคะ
เป็นพิธีอะไรนะคะ
ก็เหมือนจุดธูปไหว้พระธรรมดา
ชำระ อ๋อ ไม่ต้องกี่อันใช่ไหมคะ
อ่า
เพราะว่าถ้าของไทยจะ3
ใช่แต่นี่คือกระจุกหนึ่ง
กระจุกหนึ่ง
เสร็จปุ๊บเนี่ยก็ฝันเนี่ยนะคะ คนญี่ปุ่นนะตามหลักแล้วอ่ะคือเขาก็จะอย่างสมมติปวดหัวปวดขาปวดอะไรเขาก็จะเอาลมเนี่ยไอ้ควันเนี่ยใส่ตรงนั้น
อ่า
อย่างสมมติกระเป๋าตังค์อยากให้ลดลงก็เอาใส่ในกระเป๋า
อ่า
ร่างกายแข็งแรง
ถ่ายค่ะ
หน้าตาสวยก็หน้า
<laughs>
ใช่ใช่ คนแก่ญี่ปุ่นส่วนมากเขาจะปวดหัวเข่าหรือว่าอะไรเขาก็จะมาที่หัวเข่าอะไรเงี้ย
เพราะเดินเยอะใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ เป็นโรคเป็นอะไรตรงไหนเขาก็มาอันนี้ตรงนี้นะ
เอามั่ง
เขาก็เวลาเราขับรถขับลาเนี่ยเขาจะมีติดไว้ในรถอะไรเงี้ย
สวยมากวัดนาริตะเอาจริงๆมาดูคลักกว่า
แล้วมาดู
วัดอาซากุสะด้วยนะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปทั้งสองวัดเลย วันนี้สวยทั้งสองวัดสายมู
ได้ไปป่าทาปาไปมูที่ญี่ปุ่น
อย่างเราไม่พลาดบุญเราต้องเปิดแสงสว่างให้ชีวิตก่อนนะคะ ด้วยเทียน
เอ้ยพี่หนุ่มขนลุก
คนละหนึ่งเล่มเหรอ
เล่มเดียวก็ได้สองเล่มแล้วแต่เรามาด้วยกันเราเล่มเดียวก็ได้
คนละเล่มละกัน
ละเล่มได้
ช่วยกันส่องสว่าง100 เยน แล้วจุดตรงไหนคะพี่ยัง
จุด
ต่อได้เลย
ด้ามใหญ่ใช่ด้ามใหญ่นะด้ามใหญ่ หลักเขาเรียกว่าอะไรนะ เล่มใหญ่
เล่มใหญ่ เพราะว่าคนไทยเขาจะมีแบบความเชื่อว่าห้ามจุดต่อ
ห้ามต่ออาจารย์นี้ญี่ปุ่นได้ แต่ห้ามต่อคนอื่นนะต่อเล่มใหญ่
เอาสูงสุด
ใช่ใช่
อ๋อเทียนเขาเป็นกวง
ใช่ใช่ข้างล่างนะ
อืม
เนี่ยถ่ายไว้ปะ เนี่ย
อ่าอยู่
คือมันจะเป็นกวงแล้วพอจุดเสร็จอ่ะ
ญี่ปุ่นนี่ญี่ปุ่นยันวัดเลยเนาะ
นะครับ100 เยนเช่นกัน
ขอให้แสงสว่างนำทางชีวิต ให้ปังๆ คู่กัน ความเชื่อของญี่ปุ่นเหมือนกันจุดเทียนก่อนเพื่อหาแสงสว่าง
และสำหรับวัดที่ญี่ปุ่นนะคะ เขาก็จะมีพระคอยเทศน์ค่ะ มันจะคล้ายๆกับการทำวัดเช้าวัดเย็นของบ้านเรานะคะ
เซียมซีกันที่ญี่ปุ่นนะครับ อ๋อ มันจะไม่หลุดออกมาครับ ใช่ใช่ <laughs> แต่นี่ไม่ออกครับ
ให้แบบอะไรเนี่ย
อย่างนี้เหรอ
อย่างนี้ธรรมดาเลยค่ะ
มาแล้วนั่น
เบอร์อะไรครับ
11
เบอร์อะไรครับ
11มา
นะครับ11
11นี่
อ๋อมีภาษาอังกฤษ อ้าว
บอกเปี้ยงหมุนบอกหน่อย
นะคะก็คือ
เวลา
เขาเรียกว่า
เสี่ยงเซียมซี ของญี่ปุ่น ถ้าเกิดให้ดูสัญลักษณ์ ว่าของเราเนี่ยดีประมาณไหนนี่
ก็จะมี
นี่ของเราได้ excellent luck the best
ของเขาไม่ดีของเขาได้อันสุดท้ายเลยอะ
จริงเหรอ bad luck
bad luck เลยอะ
อันนี้คืออะไร
ได้ลองลงมา
อ๋อ
เรื่องสุขภาพนะคะโอเคนะคะก็อาจจะมีหาหมอนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรนะ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องตกลงเขาเรียกว่าอะไรอะตกลง คือเจรจาเนี่ยโอเคผ่าน นะคะเจรจานี่ได้เลยนะ แล้วเวลาของหายทำอะไรหายเนี่ยก็จะเจอ นะคะ
แว่นตาหายอยู่
นะคะก็อย่างว่าค้าขาย
ธุรกิจ
ค้าขายเนี่ยถึงจะไม่ได้กำไรเดี๋ยวมันก็จะมาที่หลัง เนี่ยของหนูนะ
ตรงมาก
คือเราต้องลงทุนก่อนนะ
ใช่
แล้วเวลาไปเที่ยวหรือว่าอะไรเนี่ยการท่องเที่ยวหรือว่าดีมากเลย
มาถูกทาง
เนี่ยท่องเที่ยวนะคะ คนที่เขารอเราเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมาแต่ว่าอาจจะช้าหน่อย นะคนที่เขารอเรานะคะ เรื่องการเรียนนะคะก็ อย่าชะล่า นะคะแต่ว่าไม่ต้องห่วง นะคะเรื่องการเรียนอะไรพวกนี้ เรื่องความรักนี่ดีมาก นะความรักนี่ดีมากเลย นะคะเราว่าดี นะ ประมาณนั้นนะคะลองดูว่าอาจจะใช่
ใช่ใช่หนูอ่านแล้ว
ใช่ไหม
มันตรง
นะคะ ตรงนี้เห็นไหม ขอให้เจอดาราคนนี้อะไรก็มีนะ สมมตินะ ร้านนี้มาดู
อันไหนที่ร่ำรวยครับพี่
เนี่ยค้าขาย
โอ้ยดาบ
เป็นดาบก็มีไม่เคยเห็นไหม ไม่เคยเห็นใช่ไหม
มิงเขาซื้อดาบซามูไรไปไว้ที่บ้าน
อันนี้ป้องกันครอบครัวนะคะภัยพิบัติ นะคะอันนี้ครอบครัว
แล้วมีแบบเป็นติดตัวไหมพี่
ติดตัวนี่ก็มีนะโกยอันนี้ใส่ในกระเป๋าสตางค์ถุงเงินถุงทอง
เอาอันนี้ เอาอันนี้ เป็นค้าขายเหมือนกันไหมพี่
ค้าขายถุงเงินถุงทองเนี่ยค่ะดูใช่ไหม
This charm to bring economic fortune
เงินทองใช่ไหม
Thank you
โชว์ด้วยค่ะ
Charm for good fortune.
เฮงปัง
ส่วนนี้ก็เกี่ยวกับพวกชัยชนะ
ร่ำรวย ราง เครื่องรางของขลังจากที่อื่นก็ได้ ถ้าเกิดว่ามาแล้วมันเก่าแล้วก็เอามาไว้ที่นี่ได้ ดีมากเลย โห
เรื่องบ่อเต่า มีสะพาน
น้อง นี่นะคะทุกคนเรา มาที่ Little Edo
คาวาโกเอะ
คาวาโกเอะ
โอเค
ชมหมู่บ้าน ที่เขามีคนอยู่จริง แล้วก็มีร้านค้าอยู่เยอะๆเลย เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศกันค่ะว่าบรรยากาศเป็นยังไง แล้วก็จะมีของกินที่ไหน เพราะว่าเราวันนี้จะทานอาหารอิสระ นักท่องเที่ยวยังไม่ค่อยเยอะเนาะ
ไม่เยอะ
จริงๆมีแค่พวกเราที่ดูแบบเยอะที่สุดแล้ว ถ้าจากไทยมานักท่องเที่ยวที่เป็นทัวร์มาไม่น่าจะเกิน4กลุ่ม ไม่น่าจะเกิน4กลุ่มอะค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศนะคะ
ถ่ายคลิปอะ
นี่นะคะ
ถ่ายคลิป
เราก็เดินในถนนเส้น Little Edo ก็จะมีของกิน ขอ
ใช้
งใช้ของชำร่วยเล็กๆ น่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลย เฮ้ย นี่ไงลูกชิ้น
แย่หนึ่งโอ้
เอา
Starbucks Little Edo นะครับ น่ารักมาก จัดเป็นสวนเซน
นี่คือ Starbucks Little Edo
และจุดเด่นไฮไลท์เลยนะคะของวัดอาซากุสะนั่นก็คือโคมแดงขนาดมหึมาที่ตั้งอยู่บริเวณประตูคามินาริมงนี่เองจ้า และวัดนี้นะคะเขาก็มีตำนานเล่าขานกันนะคะ เกี่ยวกับพระโพธิสัตว์นะคะ หรือถ้าคนไทยเนี่ยก็จะเรียกเจ้าแม่กวนอิมใช่ไหมคะ ลอยน้ำมาค่ะ แล้วก็มีพี่น้องสองคนไปหาปลาค่ะ ก็เหวี่ยงแหไปเจอรูปปั้นพระโพธิสัตว์นะคะ แล้วก็เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นกับเขาทั้งสองคน เลยเป็นที่มาเริ่มต้นของที่วัดวัดนี้ค่ะ
นี่ครับ น้องแมวสามมิติ ที่แยกชินจูกุ ดิ้นดิ้นใหญ่เลยครับ คนเพียบเลย ไม่ต่างจากที่ชิบูย่าเลยเปลี่ยนแล้ว น้องแมวไปแล้ว
และสำหรับมื้อนี้นะคะ ไกด์เขาก็จะให้เราเนี่ยรับประทานอาหารอิสระนะคะ ใครมีร้านในใจที่อยู่ในเมืองโตเกียวนะคะ ก็ list เอาไว้แล้วก็ไปช่วงเวลานี้ได้เลยล่ะค่ะ และนี่ล่ะค่ะคือบรรยากาศของความเป็นญี่ปุ่นจริงๆ คือพอเราได้กลับมาอีกครั้งเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่านี่คือแบบความญี่ปุ่นจริงๆอ่ะก็ยังคิดถึงอยู่เลยนะคะทุกคน และก็ไม่ได้มีการ plan ใดๆค่ะ เพราะหิวแล้วเราก็เลยเดินเข้าร้านราเมงเลย
นี่นะคะ ร้านจะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่เราเดินออกมาจากสถานี
มาจากสถานีนาริตะเลี้ยวซ้าย
JR ตรงนี้เลย เราออกจากทางเดินตรงนี้เลี้ยวซ้าย ก็จะเจอกับร้านนี้เลย สังเกตง่ายๆจะมีเลข 24 อยู่ข้างบนเห็นไหมทุกคน ร้านนี้ก็คือเด็ดดวงมาก นี่นะคะ ร้านนี้ ถูกมาก
ใครได้มีโอกาสมาแถวนาริตะเนาะ
ดูราคาสิ
กระดองปูเดี๋ยวดูกระดองปูก่อนไฮไลท์
นี่อันนี้ไฮไลท์ตัวขายดีนะคะ
593 เยนเองอะตกเท่าไหร่เองอะ
ตกเท่าไหร่
100 กว่าบาทอะ
เออ100 กว่าบาท
100 กว่าบาทเองอะถูกมากปลาหมึกก็100 กว่าบาท
ใช่ ดู เราจะเปิดเมนูให้ดูนะคะ ตอนนี้เรามาดึกก็ปิดกันหมดแล้ว ใครที่มาพักแถวนาริตะก็มาใช้บริการร้านนี้ได้ เดี๋ยวรออาหารมาส่งแล้วเดี๋ยวเราจะดูว่าภาพจะตรงปกแล้วก็จะอร่อยหรือเปล่า อันนี้เราก็ได้รับคำแนะนำมาว่า
เดี๋ยวถ่ายรูปหน้าร้านลงไปให้ด้วย
เลิศปัง เดี๋ยวจะบอกวิธีรีวิวให้ด้วย
วันนี้เป็น พรุ่งนี้เราจะกลับแล้วนะครับ
ว่าวิธีมา ว้าว ต้องย่างก่อน
ไม่ถ่ายรูปก่อนแล้วโคตรอยากได้อะไรแล้วป่ะเราจะกินก่อนระวัง
สด
นี่คือแบบ
ปลาหมึกฉ่ำมาก
โคตรสดเลย อือหือคือไม่เคยกินแบบนี้เลยเลยไม่รู้ว่าโคตรอยากได้ซีฟู้ดเลยซีฟู้ดไทยร้านนี้
นี่นะคะทุกคน หลังจากมาญี่ปุ่น 5 วัน 3 คืน น้ำหนักเราก็ขึ้นโดยไม่รู้ตัว เพราะว่ามีแต่ของอร่อย และวันนี้เรากำลังจะกลับบ้านแล้ว
ตอนนี้เป็นเวลา6 โมง
ใช
นิดๆ
่ เราต้องบินตอน 9 โมง แล้วนี่เราก็คือรอกำลังขึ้นรถบัส บอกว่าขาออกไม่ยุ่งยากเท่าขาเข้า เดี๋ยวไปดูกัน แล้วคลิปนี้นะคะก็ จบ
จบลงด้วยดี
ลงเพียงเท่านี้ แล้วก็คลิปหน้านะคะ เราจะพาไปเที่ยวกันประเทศที่ไหน แล้วก็แบบการเข้าออกจะยากขนาดไหนติดตามชมนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กับทิปออนทิปทัวร์
ถ้าหากใครสนใจนะคะ โปรแกรมทัวร์แบบนี้เนี่ยก็สามารถเข้าไปดูที่ www.tipontriptour.com นะคะ หรือว่าทักไปทาง LINE @tipontriptour ได้เลยค่ะทุกคน ครั้งหน้าเราจะพาไปที่ไหน อย่าลืมกด subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ ติ๊ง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 
ไปปะ
ไปเที่ยวกัน